สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาดูปลาไหลนะครับ อันนี้นะครับตอนนี้เขาขึ้นเนื่องจากอากาศมันเย็นนะครับนี่ครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับนี่เขาขึ้นมานอนเล่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันเย็นนะครับเพื่อนๆพอน้ำเย็นเขาก็จะขึ้น ขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ โทษทีนะครับว่าในขณะที่เดินมาดูปลาไหลไม่ได้เอาที่จับ จับมือ มือมือจับมานะครับนี่ครับเพื่อนๆอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปลาไหลครับเพื่อนๆ ที่เขาจะคอยเลื้อยไปเลื้อยมาได้นะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับเราไปดูอันอื่นนะครับว่า อันอื่นเขาจะปรากฏตัวให้เราเห็นไหมนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่า ดินบริเวณตรงนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย จะเป็นมันหมดเลยเพราะว่าเขาเลื้อยเล่นนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ มีเพื่อนๆถามว่าใช้น้ำเยอะไหม เพราะว่าเห็นน้ำมันหยดตลอดเวลาขอบอกว่าอ๋อมันไม่ได้ใช้น้ำเยอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้ำหยดตรงเนี้ย อ๋อทั้งเดือนนะครับ รวมเบ็ดเสร็จทั้งทั้งฟาร์มผมทั้งปลาไหลทั้งเห็ดนะครับค่าน้ำผมเดือนนึงประมาณสองร้อยกว่าบาทเองครับเพื่อนๆก็ เป็นเอ่อระดับราราคาน้ำที่เราใช้กันทั่วไปอยู่แล้วครับไม่ได้เปลืองจนแบบเราไม่สามารถจ่ายได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนี่ วันนี้นี่ครับปึ๊บปึ๊บไปแล้วครับไปแล้วนี่ครับ ถ้าเขามีความสุขเขาก็จะค่อยๆอ่าเลื้อยไปอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเขาไม่ เอ่อไม่ไม่กลัวไม่ตกใจนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับเพื่อนๆเพราะว่า นี่ครับเพื่อนๆดูสิครับว่า เนี่ยครับนี่เห็นไหมครับเป็นรูหมดเลยครับเพื่อนๆรูปลาไหลเนี่ยรูหมดเลย เขาอยู่แบบธรรมชาติเลียนแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเขาแบบ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าแบบถูกกักขังอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีความสุขแบบ อ่าเรามาดูอ่างอินนะครับมีความสุขแบบเออเหมือนเขาอยู่ในธรรมชาติจริงๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิครับนี่ เห็นขี้โคลนตรงนี้ไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือเขากำลังขุดรูเพิ่มนะครับแสดงว่าเขาขยายรังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขาอยู่ในนี้ไหมนะครับ <laughs> ไม่อยู่นะครับแต่ว่าเขากำลังขุด ขุดรูเพิ่มอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ เนี่ยวันนี้อาจจะพาชมนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อนๆนี่ เนี่ยครับเพื่อนๆตอนนี้เอ่อเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ดูรูสิครับนี่รูเป็นมันแผลบเลยครับ ใช้คำว่ามันแผลบเนี่ยเพื่อนดูสิครับ ขนาดรูนะครับนี่ อันนี้พ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับที่เราเริ่มทำการเพาะรอบที่สองก็อายุประมาณสองเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยครับเพื่อนๆดูสิ อ่าเพื่อนๆดูครับ ผมอาจจะค่อยๆไปหน่อยนะครับ อาจจะค่อยๆไปทีละรองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูรูขนาดรูนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ มือมันอาจจะเวลาที่โดนกล้องแล้วมือมันจะขยายนะครับ เอ่อ ใน ในความเป็นจริงแล้วถ้า นี่ครับ ดูรูที่เขาอาศัยอยู่นะครับนี่ น้ำใสแจ๋วเลยครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับ ผมพยายามจะให้ ให้มือมันบัง นี่ครับ มันมองไม่เห็นนะเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆรูมันใหญ่มาก เนี่ยครับ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเวลาน้ำ น้ำใสอะครับเพื่อนๆ แล้วบวกกับมีดินให้เขาพักอาศัยตามธรรมชาติแบบ พฤติกรรมของเขาที่เขาชอบอยู่ใน ในดินโคลนหรืออะไรเงี้ยครับ ทำให้เขาไม่ป่วยแล้วก็ไม่เป็นโรคนะครับเพื่อนๆ แล้วการเลี้ยงของเราเนี่ยครับเพื่อนๆ เราเลี้ยงแบบน้ำหยดเห็นไหมครับ น้ำมันหยดแค่นี้ครับเพื่อนๆเนี่ย ดูที่น้ำก็ได้ครับเนี่ย หยดแค่นี้ครับเพื่อนๆ ไม่ได้ทำให้ปลาไหลตกใจนะครับ ตรงกันข้ามก็คือเขามีความรู้สึกว่าเขาได้น้ำใหม่อยู่ตลอดเวลาเขาก็จะโตเร็วกินอาหารเร็วนะครับเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับว่าร่องรอยที่เขา เขา เอ่อ เลื้อยผ่านนะครับ ใช้คำว่าเลื้อยแล้วกันเนาะ เขาคล้ายๆงูเนาะ เลื้อยเป็นช่องเป็นทางแล้วก็เหมือนหากินไปตามธรรมชาติ เนี่ยครับเพื่อนๆดูรูสิครับ รูใหญ่มากเห็นไหมครับ พ่อแม่ปลาไหลชุดนี้ก็น่าจะประมาณ อีกสักเดือนหนึ่งก็น่าจะเริ่มไข่แล้วนะครับเพื่อนๆ เริ่มไข่ก็จะเริ่ม เอ่อ เพาะลูกชุดสองชุดสามของพวกเรานะครับ อันนี้คือต้องต้องบอกว่าตอนแรกครับ เราเลี้ยงปลาไหลแบบทดลองก็คือมีแค่รองเดียว ซื้อปลาไหลมาสิบตัว ปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ แล้วก็ขยายเป็น เอ่อ เป็นสิบรอง เป็นสามสิบรองนะครับ หนึ่งรองถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็จะใส่ประมาณแค่ เอ่อ สิบตัวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบ่อที่เราเลี้ยง บ่อเนื้อนะครับ หนึ่งรองเราใส่ประมาณสี่สิบตัวนะครับ ให้เขารู้สึกแบบ ไม่แน่นเกินไป แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป เราก็เลี้ยงแบบ พอดีนะครับเพื่อนๆ นี่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเพื่อนๆวันนี้ก็อาจจะลากันไปเท่านี้นะครับ เอ่อ ส่งการบ้านเพื่อนๆแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัพมาหลายวันนะครับ ติดธุระภารกิจนะครับ ก็เลยอัพคลิปไม่ได้นะครับ วันนี้ เอ่อ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ